ญี่ปุ่นเปิดให้บริการรถบรรทุกที่ติดตั้งห้องนั่งสมาธิ เพื่อให้ผู้คนในยุคปัจจุบันที่แสนจะวุ่นวายได้ดูแลสุขภาพจิต และเปลี่ยนบรรยากาศสถานที่นั่งสมาธิ มูลนิธิ Kansai Innovation ของญี่ปุ่นได้เปิดให้ทดลองรถบรรทุกที่ติดตั้งห้องนั่งสมาธิ บริการนี้เขาเรียกว่า Mu Room Ride ตอนนี้นะครับอยู่ในขั้นตอนของการทดสอบ โดยจะทำการทดสอบตลอดเดือนพฤศจิกายนและธันวาคม ผู้ที่ได้ทดลองใช้บริการนี้มาจนถึงตอนนี้ ต่างบอกกันว่ามันเป็นประสบการณ์การทำสมาธิที่ไม่เหมือนใครอย่างแท้จริง